สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้วิธีการเพาะหน่อมะพร้าวนะคะ เอาแกลบแล้วก็มูลวัวใส่ลงไปในถุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงอะไรที่เพื่อนๆมีโดยที่ไม่ต้องซื้อก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ส่วนใบมันก็ใช้เป็นถุงกระสอบนะคะ กระสอบที่ใส่หิน ซื้อหินมาจากทางร้านนะคะ ใบมันก็เลยเอากระสอบที่เหลือใช้มาใส่แกลบแล้วก็ใส่มูลวัว แล้วทีนี้ใบมันก็เอามะพร้าววางลงไปนะคะ เวลาที่วางเพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าใบมันจะวางให้ยกก้นขึ้นสูงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะทำให้มะพร้าวของเราออกลูกมาดกนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเวลาที่ใบมันวางต้องยกก้นขึ้นมานะคะ คลิปนี้หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ